สวัสดีนักเรียนและผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกันอีกแล้วกับคุณครูบีสอนวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูเนี่ยก็จะตามหลอกหลอนนักเรียนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านักเรียนจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หวังว่านักเรียนจะยังไม่เบื่อคุณครูนะคะ โอ้โอ้โอยว่าแต่คุณครูเป็นไรไม่รู้ค่ะซูซี่ รู้สึกปวดท้อง แน่นท้องทั้งที่รับประทานอาหารไปเมื่อกี้เองค่ะซูซี่
งั้นเราไปดูกันสิว่า อาการปวดท้องหลังรับประทานอาหาร เกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
อาการปวดท้อง จุกเสียดแน่นท้อง อึดอัด ท้องอืด ทำให้อยากอาเจียน ผายลม หรือท้องเสีย เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่น การรับประทานอาหารที่มากเกินไป รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา รับประทานอาหารเร็วเกินไป รับประทานอาหารแล้วทำกิจกรรมอื่นทันที และรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดหรือมีรสจัดเกินไปค่ะ ต่อไปเรามาดูระบบย่อยอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะ คือทำหน้าที่ย่อยสารอาหารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ ให้มีขนาดเล็กลง และทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มีขนาดเล็กเข้าสู่เส้นเลือด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ที่ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ว่าแต่อวัยวะที่ทำงานในระบบย่อยอาหารมีอวัยวะใดบ้างคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามีอวัยวะใดบ้าง ได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับ ถุงน้ำดี ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักนะคะ ต่อไปเรามาดูอวัยวะนะคะ ที่ใช้ในการย่อยอาหารมันมีหน้าที่อย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ปากก่อนเลยนะคะ ในปากจะมีการย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ โดยมีลิ้นและฟันนะคะทำหน้าที่ร่วมกันตัดบดและก็คลุกเคล้าอาหารให้เข้ากันนะคะ ภายในน้ำลายก็จะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่อยู่ในอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ในขณะที่กลืนลิ้นจะดันก้อนอาหารไปยังคอหอยนะคะ เมื่อเคลื่อนไปที่คอหอยแล้วก็จะเคลื่อนไปยังหลอดอาหารต่อไปนะคะ หลอดอาหารนะคะเป็นท่อจะหดและคลายตัวได้นะคะทำหน้าที่บีบตัวเพื่อให้ก้อนอาหารเคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารนะคะเป็นถุงรูปตัวเจ ผนังด้านในมีลักษณะเป็นคลื่น รับอาหารต่อจากหลอดอาหาร มีหูรูดที่ทำให้อาหารไม่สามารถไหลย้อนกลับทางเดิมได้ ภายในนั้นนะคะจะมีกรดและเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยโปรตีน เมื่อผ่านการย่อยอาหารจะกลายเป็นของเหลวข้น ส่วนที่ปลายนะคะจะมีหูรูดควบคุมการเคลื่อนที่และช่วยดันอาหารไปยังลำไส้เล็กค่ะ มาดูคำถามนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าถ้าเรารับประทานเนื้อสัตว์จำนวนมาก จะส่งผลต่อกระเพาะอาหารหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ให้นักเรียนอธิบายมาสิเก่งมากนะคะ เพราะในเนื้อสัตว์เนี่ยมีโปรตีนเป็นสารอาหารหลักนะคะ ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยจะต้องสร้างเอนไซม์สำหรับย่อยโปรตีนมากกว่าปกตินะคะ จะทำให้ใช้เวลาในการย่อยนานด้วยนะคะ รู้หรือไม่ว่าหลังจากอาหารผ่านกระเพาะอาหารแล้วมีสารอาหารประเภทใดอีกบ้างที่ยังไม่ถูกย่อย และสารอาหารนั้นจะมีการย่อยที่อวัยวะใด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็จะมีไขมันโดยไขมันจะถูกย่อยที่ลำไส้เล็ก คาร์โบไฮเดรตบางชนิดที่ยังไม่ถูกย่อยที่ปาก และโปรตีนบางชนิดที่ยังไม่ถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร ซึ่งทั้งหมดนะคะจะถูกย่อยที่ลำไส้เล็กเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ ลำไส้เล็กมีลักษณะเป็นท่อยาวขดไปขดมาในช่องท้องนะคะ มีหน้าที่ย่อยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารทุกประเภท เข้าหลอดเลือดแดงบริเวณผนังลำไส้เล็กนะคะ และยังทำหน้าที่ร่วมกับน้ำดีจากตับและเอนไซม์จากตับอ่อนค่ะ ข้อควรจำนะคะ การย่อยอาหารจะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะคะ ส่วนวิตามินและเกลือแร่ที่มีอนุภาคขนาดเล็ก ไม่จำเป็นต้องผ่านการย่อยนะคะ จะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กได้ทันทีค่ะ รู้หรือไม่ว่าการย่อยไขมันต้องใช้สิ่งใดบ้าง เก่งมากค่ะ จะต้องใช้น้ำดีจากตับมาช่วยให้ไขมันแตกตัว และใช้เอนไซม์จากลำไส้เล็กย่อยไขมันให้มีอนุภาคเล็กลงค่ะ ยังมีคำถามอีกนะคะ รู้หรือไม่ว่าตับเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารในระบบย่อยอาหารอย่างไร คำตอบก็คือตับจะสร้างน้ำดีและส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดีนะคะ น้ำดีจะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเล็กลงนะคะ โดยตับไม่ใช่ทางผ่านของอาหารนะคะ นอกจากนี้ยังมีตับอ่อนนะคะที่ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ที่ส่งมาจากลำไส้เล็ก เพื่อช่วยย่อยสารอาหารนะคะ สารอาหารเนี่ยจะเข้าสู่หลอดเลือดและท่อน้ำเหลืองที่อยู่ในผนังลำไส้เล็กนะคะ โดยตับอ่อนไม่ใช่ทางผ่านของอาหารค่ะ ลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยอาหารนะคะ มีลักษณะเป็นท่อที่มีหน้าที่ดูดซึมเกลือแร่ และน้ำจากกากอาหารเท่านั้นค่ะ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะคะ รู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เหลือจากการย่อยอาหารเรียกว่าอะไร และจะออกจากร่างกายทางใด ตอบค่ะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกากอาหารนะคะ ออกจากร่างกายทางทวารหนักนั่นเองนะคะทุกคน อวัยวะสุดท้ายนะคะ เป็นช่องเปิดที่อยู่ส่วนท้ายสุดของทางเดินอาหารนะคะทำหน้าที่ขับกากอาหารออกสู่ภายนอกร่างกายนั่นเองนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราสามารถสรุปบทเรียนได้ว่า ระบบย่อยอาหารเป็นการย่อยอาหารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง และทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มีขนาดเล็กเข้าสู่เลือด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ที่ส่วนต่างๆของร่างกาย ระบบย่อยอาหารนะคะ จะประกอบไปด้วยปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ตับ ตับอ่อน ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาต่อกันเรื่องการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ